ได้แล้วพี่น้องใส่น้ำขางทางก็ถือพี่น้องโอ้ยหากินน้ำขางทางเนาะพี่น้อง
แล้ว
อันนี้ถือป่ะครับนี่ โอ้ถืออยู่พี่น้อง
โอ้เขียดงามอยู่ตัวนี้
โอ้เขียดงามเขียด
ก็สีก็บ่คือแล้ว
เฮ้ยยังนั่น ไปย่างหน่อยติจับเอาเลยเตียวนี่ โอ้
ใช่เลย
ย ถืออยู่ตัวนี้งามอยู่ตะปุ้ย
แม่งรู้จำ
อ้าว อ้าวสวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้อยู่กับเซียนปุ้ยกับเซียนโยผมมื้อนี้ สีพาไปยามเบ็ดพี่น้องเพราะว่าวางข้าวแรงครับผมพากันไปใส่มาหรอครับ นะครับ เบ็ดนั่นก็เบ็ดเขียดหรือเบ็ดนั่นก็
เบ็ดเขียดเบ็ดเขียด
เบ็ดเขียดพี่น้องไป
ลองเบิ่งลองเบิ่งมือแรกครับมื้อนี้
ลองมือมือแรกพี่น้องมือแรกแหกหมานครับผม โอ้ ใส่น้ำทางนี่ถือก็ติดเดี๋ยวนี้
นี่นะ
เอ้า
เต้นอยู่นี่นะ
มี ถืออีหลีพี่น้อง อ้าวใส่น้ำทางก็ถือบ่นี่
เออตัวเป็นโลเอา
ตัวใหญ่บ่นี่
หมด สิเหลียวเบิ่งตัวเขียดครึ่งโลได้เนาะพี่น้องเนาะเออ้
โอ พี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้องใส่น้ำกลางทางก็ถือพี่น้อง โอ้มันมันมันพี่น้องมื้อนี้ อยู่กับเส้นปุ๋ยเก่าเหรอครับผมมื้อนี้หาอยู่หากินพี่น้อง ใส่เบ็ดเขียด แก้ว ได้แล้วตัวหนึ่งแล้ว
น้ำเน่า
ขนาดใส่ข้างทางนี่นี่ เอา ก็ดีถือดีแต่ใส่ข้างทางเลยนี่
เห็นมันโดดเนาะ
ใส่
ป้ายาอยู่
โอ้ ยหากินน้ำขางทางเนาะพี่น้องเส้นปุ๋ยนะ
แล้ว
แก้ว โอ้นี่ตัวที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่ลีใส่ข้างทางพี่น้อง ไม่ได้ใส่อยู่ไหหน้าเนี่ยครับผม โอ้ ตัวเป็นไงได้เดียวนี่
เขียดน้อย
เขียดน้อยพี่น้องในสองตัวแล้ว
สองตัวปน
บ่น้อยดอกสำนีใหญ่อยู่ดอก
ไงอยู่เสนี่ผมว่าเขียดน้อยเขียดน้อยเป็นหยัง
โอ้ เขียดน้อยดิ
มาเถียงเสี้ยนอยู่
เออเอาน้อยก็น้อยสินะ
อืม
อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้บ่ได้ใส่อยู่ไหหน้านี่พี่น้อง <coughs> ใส่น้ำมันทางนี่ครับผมนี่หมองน้ำตรงลองแตงแรงนี่พี่น้อง จังสี่ก็ได้เนาะหมานอีหลีพี่น้องมื้อนี้
ไม่มีน้ำนะ
มื้อนี้ใส่ยักหลังกับนี่เส้นปุ้ย
ยี่สิบหลัง
ยี่สิบหลังกับยังอีก
กับใส่ตุ่มกับใส่เบ็ดปลา
กับใส่ตุ่มใส่เบ็ดปลาโอ้เอาครบวงจรนี่ตัวนี้
หา หาไปทั่วพี่น้อง
ใส่ครบวงจรนี่ตัวนี้มื้อนี้ไหม ไอ้ใส่เงี้ยเข้าไปอีกบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้ ใส่เงี้ยเข้าไปอีกคนนะพี่น้อง
ครับ
อืม
รอตัวที่สอง
มันมันเด้อมันมันเด้อไปต่อเฮามื้อนี้พี่น้อง ยกแรกแห้งมันนะพี่น้องเอ้ย ยัง ไปย่างหน่อยติจับเอาเลยเตียวนี่ โอ้
ใช่เลย
ย ไปแล้วน้ำมันคุ้นไหม
เอ้ยไปเงาหน่อยไหม
ไปย่างหน่อย
กินเบ็ดอีกต่างหากน้ำคือไหลขึ้นเนี่ยเอา
เมื่อไหร่ยังไงก็เปิดน้ำมา
ฮะ
ก็เปิดน้ำมาแล้วก็แก๊กยัง
เอาน้ำมาใส่ครับนี่ ท่อแตกดิ
บ่
ตั้งฝุ่นละ
น้ำมาเนี่ยกับป้องแบง
โอ้เปิดเปิดมานี่
บ่เป็นหยังบ่ใส่ปัญหาเฮา ถึกจังซี่
อืมโอ้
ถึกคือเก่า
พี่น้องใส่ปัญหาพี่น้อง เอาไปต่อพี่น้องเลย
เปิดไว้ปลาลงไปได้บ่ เออ อยู่ไส บ่รอดเลย
มันไดิขึ้นไหมเดี๋ยวสูงมานี่ไหม
มาคือกัน
รอดยาก
ใส่ได้เดาไปซื้อเนี่ย
บ่เดาแล้ว
โอ้ผมไม่ให้หน้าหมักเลิกไหม
หวังฝนนี่แหละ หวังฝนพี่น้อง
หวังผลพนันพี่น้องเส้นปุ๋ยว่า อ๋ออันนี้ใส่ยังก่อน <coughs> เม็ดโฟมไป
เบ็ดปม อืม
มันนี่ถือปลาถึงยังหรอครับ
ใจเอาเขียด
ของเส้นเขียด
นั่นถืออยู่เด้
<coughs> ถืออยู่วะ
อืม แต่เก่าเขาบ่ได้ใส่ร้อยเด้เขาใส่ตำๆอย่างสี่เด้
มันจะเป็นเต้นลากไปใช่บ่ครับ
มันเข้าเดียวมันพันกว่าหญ้า
โอ้คือมันจะพันกอหยาอยู่มันเถอะ
อืม อืม หลอดเลย
ใส่ ใส่ร้อยถิ่ไหมใส่ร้อยถิ่ไหมทีเลย
จังซี่
โอ้
ไปกินข้าวมัน
ผมกินข้าวเดี๋ยวมันก็มาเองมาเจ้
ลองเบิ่ง
เอาลองเมืองพี่น้อง
มันเคยถึกแล้ว
มันเคยถืออยู่มันเถอะ ใส่ยังมุงนี่
นี่ตุ่มกับเบ็ดเนาะมาเบิ่งเบิ่งเบ็ดก่อน
ตุ่มกับเบ็ด มึงเบ็ดก่อน นี่หมดเบ็ดอ่ะ
ว่าถึกจัง
มันถึกซ้ำโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ
เบิ่งตุ่มมัน
ใส่ตุ่มใส่หมองน้ำถึงใส่ยังไง น้ำไหลตินี่ อันนี้ตุ่มบ่ครับนี่
ถูกปะ
ถือว่าล่ะ
ว้ายบ่มีหยัง
มันมีหยัง
ที่ไปเอา
อ่อนซ่อนเนาะ หมองน้ำไหลใส่ตุ่มไว้พี่น้อง มันมีหยังพอนะ
คู่นึง
คือบ่ล่ะ
มันบ่ถือก็บ่คือแล้ว
เฮ้ยยังนั่น
งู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 
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลตัวนั้น
ไปโคก
เอ้าบ่จับบ่บ่ครับ
งู
งูติดเดี๋ยวนี้
ไปโคก
โอ้ย ปลาไหลโคกวะนี่ไหม โอ้ใส่จากหลังนั่นถือเลย
อันนี้ตัวนี้ถืออยู่เด้
เอ้า อันนี้ถือป่ะครับนี่
ถืออยู่
โอ้ถืออยู่พี่น้อง
โอ้เขียดงามอยู่ตัวนี้
โอ้เขียดงามเขียดงามเลยพี่น้องตัวนี้พี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่
โอ้
นี่แหละเขียดงามอยู่ส่วนนี้
โอ้มันมันพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ตัวนั้น ดำมือปื้อเลยวะ
สามตัวแล้ว
โอ้สามตัวสี่ตัวเหรอพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้เนาะ
อันนี้เขียดตัวละปน
คืออยู่คืออยู่นี่
บางหนึ่งสองตัวปน
อันนี้เขียดตัวละปน โอ้นั่นสองตัวปน โอ้เจ๋วอีหลีพี่น้อง เส้นปุ๋ยมือนี่ครับผม หาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย หนาฝนหนาหน้าหนาเขา โอ้เต็นดวงนางดวงนางเลยวะ เข้าใจบ่นี่
บ่บ่ท่านเข้าใจปานใด
บ่ทันพอใจปานใดวะเจ้ เลยจักดังครับนี่เลยจักหลังนี่
อยู่หาหลัง
สี่หาหลังอ๋อ
หาหลังแล้วก็เบิดแล้วมีแต่เบ็ดปลาบัดนี้
เบ็ดปลา
ใส่ปลาเหย้า
ลุยเบ็ดตาปลาต่อปลาเน่าดิ
แม่นหาใส่ปลาเหย้าบ่ได้
อืม
เงาปลาไหล
อันนี้ ใส่เงี้ยไปอีกบ่ครับนี่
งั้นแถมมากัน
เงี้ยขี่เดียน
เนี่ยไป
ไปลุยต่อพี่น้อง
ไปต่อ
อันนี้เบ็ดเฉียดแล้วไปเบ็ดปลายเงาพะนะ นี่
แล้วเบิ่งตุ่มกัน
ตุ่มมันติ เอ้าไฟผมบัดดับพี่นี่หามึงเลย
นั่นกบโดดอีกแล้ว
หึ
ไปแล้ว
กบอ่ะ
นั่น
ไหนมันบ่ล่ะ
ไปลงน้ำเลย
โอ้ยน้ำ มึงตุ่มกันติ
เบิ่งตุ่มกัน
ตุ่มก่อนถือว่าตุ่มนี่ โอ้
ถือว่าล่ะ
ถือว่าล่ะ
เบิ่งกัน
มีบ่
โอ้กบหน่อยตัวหนึ่ง
กบน้อยโอ้ย
เห็นบ่ล่ะ
เห็นบ่ล่ะ โอ้ยบ่น้อยหรอกงามอยู่นี่
พี่น้อง สองตัวปน
สองตัวปน
เดี๋ยว
โอ้มันมันพี่น้อง
นี่
สึกตุ่มพะนะมันนี่ โอ้ งามงามโอ้งามงามพี่น้อง
เขียดน้อย
น้อย
แมงกินปลาเค็งเบิดเลยไหม
เจ้
ต้องใครองปองอยู่โอ้ยตาย
<laughs>
นี่คือเป็นโรคตับดิไหม
กินอิ่มหลายอ่ะ
อิ่มหลาย
โอ้ ได้แล้ว เอาเงี้ยงใส่ตุ่มครับนี่
ปลาเค็งน้อย
โอ้ไปเขียงน้อย
เห็นมันดิ้นก็เด็ดเด็ด
โอ้ จำได้บ่ล่ะว่าจองเส้นไหนเนี่ย
จักแล้ว
<laughs> โอ้ตายแล้วฉันปุ๋ยก็ได้เนาะโอเค ไป นี่ล่ะถือว่าตัวนี้
ถือ
โอ้ถืออยู่ตัวนี้งามอยู่ตัวปุ้ย
แม่งรู้ต่ำ
เอ้า
โอ้ย้
โอ ยซาหลายก็ได้เนาะ
เก็กแล้วอมเงียไหม
โอ้ยมันมันได้กินกันคักไหม
เฮ็ดกูบอบซ้ำเถอะเนาะหลังสุดท้ายนี่ไหม
โอ้พี่น้อง มึงเนี่ย ดินเฮียดินแต่เจ้าถือก็ได้บางหันนะโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะ
อืม
โอ้
ไป
เอามันสองมาไหมเนาะ โอ้
เบิดแล้วพี่น้อง
ย พี่น้องเลยอ่อนซ้อนเองหลังคือถ่ายก็ได้